สวัสดีค่ะ ตอนนี้มวลน้ำมหาศาลก็นะคะ ไหลมาบ้านเรานะคะ เอฟ ซี ขนาดนะคะ เบื้องแน่ค่ะนะคะวันนี้ตกแรงกว่าเมื่อวานนะคะ วันนี้ก็ตก จะถึงชั่วโมงแล้วค่ะนะคะ ยังไม่หยุดเลยนะคะ เอฟ ซี โอ้ยนอนะคะ ฝนแรงมากเลยค่ะ อันนี้คืออ่าคันล่มนะที่เรายืมคุณเตี้ยมาเนาะนะคะ ก็กินข้าวเที่ยงอิ่มพอดีนะคะ ก็ ฝนได้ตกกระหน่ำมาอย่างแรงเลยค่ะนะคะ อืม ตอนนี้น้องมุกตาหลับนะคะ ตายต้นไม้เอาเอวตาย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 ตอนนี้ก็เป็นทางน้ำผ่านเลยค่ะ น้ำก็จะมาด้านนี้นะคะ อันนี้เรายังไม่เอา ผ้าใบลงนะคะ เพราะว่า ล้างรถก่อนเนาะนะคะ เนี่ยนะคะ ถ้าดีเดย์ไม่ทำที่กั้นน้ำไว้นะคะ น้ำก็จะเข้ามาตัวบ้านเราเลยค่ะ เปียกหมดเลยนะคะ ก็อ่าน้ำ มาเร็วมากเลยค่ะนะคะหนึ่งชั่วโมงเองนะคะ ก็มาแบบ ไม่รู้ว่ามาจากไหนบ้างเนาะนะคะ โอ้โหนะคะ โอ้โห โอ้ยก็เปียกหมดเลยค่ะ ว้าวบรรยากาศแน่นอนนะ เอฟ ซี นะ ครอบครัวมุกตาพาเพลินควรจะพาน้องนอนก่อนนะคะเนาะนะคะบรรยากาศแบบนี้ถ้าหลับนะคะ หลับปุ๋ยเลยค่ะนะไม่ต้องคิดอะไรมากเนาะนะคะ อันขนาดอัน เอฟ ซี คนพูดใหญ่แล้วพวกก็ยังนอนเว้นเนาะนะคะทำภาษาอะไรกับครอบครัวเรานะคะ เนี่ยค่ะ น้ำมาแรงมากเลยค่ะโอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว เฮ้ย ศาลามาพอดี อ่าศาลามาพอดีค่ะ เอฟ ซี ล่าสุดนะคะ โอ้ย อ่า ล่าสุดนะคะศาลามาพอดีค่ะนะคะ ศาลาองค์ปู่มานะคะมาพร้อมกับฝนเลยค่ะ เอฟ ซี นะมาแล้วนะคะ อ๋อไปไม่ได้ค่ะนะคะฝนตกนะคะ บรรยากาศน่ากลัวมากเลยค่ะนะคะ โอ้เสียดายมากเลยค่ะ ตามหลังในรถโอ้นะคะโอสตอรี่นะคะ อืม ฝนตกแรงมากเลยค่ะนะคะ ก็นี่นะคะนี่คือ นี่คือรถรถศาลานะคะเนี่ยรถศาลานะคะ เข้าได้ไหมเอ่ยนะคะ อย่างน้อยๆก็ เราก็ยังทันได้เห็นอยู่เนาะนะคะ ว่า ศาลามาพอดีนะคะศาลาองค์พระปู่จำลองเนาะนะคะ มันมันไกลนะคะ เพราะว่าฝนตกด้วยเนาะนะคะ ภาพมันจะไม่ค่อยชัดนะคะ โอ้ย ตอนนี้ก็ยังเข้าไปไม่ได้นะคะ โอ้ ท่วมท่วมท่วมนะ ท่วมบ้านเราแล้ว น้ำแรงมากเลยค่ะ รถยังไม่เข้าไปนะจริงๆศาลาศาลายังไม่เข้าไปนะ เพราะว่าน่าจะยังเข้าไม่ได้เนาะนะคะ มันเลี้ยวยากหรือว่ายังไงนะคะ โอ้ยเนาะนะคะ ในวันที่ฝนตกด้วยเนาะนะคะ โอ้มวลน้ำมหาศาลเลยค่ะนะคะ ตายละ นะ ฝนยังตกแรงนะคะ อืม เนี่ย ตรงนี้สามารถซูมได้ค่ะเห็นรถนะคะ รถศาลาเนาะ เข้าไปแล้วนะคะ ผ่านไปเนาะ โอ้ยกล่องกับนิ่งนะคะ ขอโทษขออภัยเด้อนะคะ สำหรับคลิปนี้ไอ้ก็ขอจบที่ น้ำนะคะน้ำแรงเลยค่ะนะคะ เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบพระคุณค่ะ